อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็อยู่กันในโหมดโซโล่กันอีกแล้วนะฮะเฮ้ยด้านบนมีคนดีกว่าแต่ก่อนนะ เรามาแล้วเพื่อนโอ้โหมาถึงก็ตายนะฮะ ปืน Nether แม่งแรงจังเลย เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเจอกันฮะปืน Nether อยู่ไหนเนี่ย มีคนตายตรงนี้ด้วยนะมันต้องมีคนอย่างแน่นอนแถวเนี้ย ด้านบนนะมีหรือเปล่าด้านบน น่าจะไม่มีนะตรงนี้นั้นก็เดินต่อไปแล้วกันนะ ด้านหน้านี่ไง สวัสดีเพื่อนลั่นหัวไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเหมือนมีคนยิงกันแถวนี้อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงเอาเฮ้ยมัน warp ได้ไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มัน warp ไปไหนเนี่ยไอคนนั้นน่ะ หายไปเลยฮะหรือว่าโดนยิงตายไปแล้ว มา เหมือนมีคนอยู่หน้าประตูตรงนี้นี่ไงหวัดดีฮะเอ้ยมีการนั่งยิงเหรอเพื่อน มันคือ step ใหม่หรือเปล่านะเมื่อกี้นี้ มีคนอยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่ดีกว่าตรงนี้เลยนะฮะหวัดดีนายตายไปเลยฮะ มา reload เฮ้ยโดนใครยิงเนี่ยมีคนยิงฮะไอคนนี้ยิงเราทำไมล่ะเพื่อน5 kill นะ เหมือนมีคนมาตรงนี้ นี่ไง ไอคนนี้ดีกว่า โอ้โหมันนั่งนะมันนั่งยิง <laughs> ยิงไม่โดนมันว่ะ เราไปที่เดิมกันดีกว่านะเอาโหยหลังเข้าไอ้เจ๊กนะฮะไอ้จีนไอ้เวน มีคนยืนนิ่งด้วยว่ะเอ้าตัวฟรีตัวฟรีขวานเจี๊ยบ เดี๋ยวรอคนมาก่อนแล้วกันนะรอฟังเสียงด้านหลังมันมีคนมาตรงนี้มีแน่ๆนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วหลอยแบบเนียนๆนะฮะเอ้ยมีคนนึงนี่หว่าตรงนู้นน่ะ ไม่โผล่ไม่โผล่ป๊อตเหรอเพื่อนฮะป๊อตเหรอมาดิ โผล่มาดิอย่าป๊อตอย่าป๊อตหน่อยเลยธนูเอาตัวฟรีตัวฟรีนี่ลั่นหัวนะฮะ มีใครเกิดอีกปะเนี่ยแถวเนี้ยอย่านะเพื่อนเหมือนมีคนมาว่ะ ตรงเนี้ยโอ้โหมันเพิ่งเกิด ยิงไม่โดนฮะเดี๋ยวกันนะ ไประเบิดระเบิดระเบิด หนีไม่ทันว่ะโดนแล้วฮะเอ้าเกิดตรงนี้ซะด้วย มาเลยมาเลยมาเลยนี่ไงนี่ไงลั่นหัวไปดีนะฮะ แล้วก็อุ้ยระเบิดใครคนเดิมนี่หว่าคนนี้ แม่งเกิดตรงนี้ซะด้วยนะฮะ มาแล้วมาแล้วเพื่อนเฮ้ยมีคนยิงกันตรงนี้ เราขอร่วมแจมด้วยคนเพื่อน หวัดดีฮะ reloading เหรอเฮ้ยมีคนวิ่งไปแวบๆตรงนี้ตามไปดิตามเลยเฮ้ยหวัดดีนาย ยิงไม่โดน เย้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่มีคนมาฮะไม่ไหวว่ะเลือด low นะฮะ ไปเกิดตรงนี้ซะด้วยเกิดใกล้ฮะเกิดใกล้ มาอยู่ไหนเนี่ยไอคนนี้ปะเนี่ยเฮ้ยแล้วมันถืออะไรอะไอคนนั้นน่ะมันถือปืนอะไรอะแม่งล่องหนปืนล่องหนนะฮะ What the fuck เฮ้ยไอคนนี้ไอคนนี้นี่หว่ากูหลอยกูหลอยกูหลอยนี่ไงนี่ไง โอเคฮะมา ไอคนนี้ไอคนนี้ไอคนนี้อีกแล้วตายไปเลยฮะเอ้ยมีคนมาเรียบร้อยได้คิวแบบรัวๆแล้วก็เฮ้ย มันเกิดตรงนี้เลย หวัดดีฮะไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊กหวัดดีโอ้โหแม่งปืนมันแรงอย่างว่ามันยิงเข้าหัวผมนี่หว่า ทีเดียวตายอ่ะแม่งใครตุยหลังวะเนี่ย โอ้ยคนนี้ฮะไอ้อะไรเนี่ยโมโม <laughs> MO นะฮะ เอาใครมีคนฆ่าตัวตายด้วยโคตรเกรียนเลยว่ะ มาฮะ โหไม่มีคนเลย อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ไอภาษาจีนก็ยิงแบบรัวๆเลยฮะแม่งโปเนียนปะเนี่ยฮะนายโปเนียนหรือเปล่าทำไมปืนนายแรงจังเลยไอ้ปืนกระหล่องก้องที่มันแจกอะเรียบร้อยนะฮะได้มา16 kill ว่ะเต็มที่16 kill ก็ถือว่าได้อยู่นะฮะ มาต่อกันอีกแล้วกันในแบบนี้เลยฮะผมชอบเล่นแบบพวกนี้ เล่นวนไปฮะทุกคลิปเลย เป็นการฝึกฝีมือไง เล่นโหมดโซโล่นะมันดี ไอ้เจ๊กมาอีกแก ไอ้คนนี้ปืนเดส เฮ้ยทำไมมันไม่โดนวะปืน dark อะเมื่อกี้มันน่าโดนนะให้ตายเถอะ ปืนโรลลิ่งมันคมอย่างเลยฮะหัว2ตัวติดเลยนะโปวะเนี่ย <laughs> กูร้องโปหมดอะณจุดนี้นี่ไงล่ะ2 kill ไปดิเรียบร้อยนะฮะ ไปต่อไปต่อไปต่อ มีคนมีคนมีคน ไม่ตายแบบปืน PT บูทอนะฮะคนนี้ไอ้เจ๊กอะเอาเรียบร้อย <laughs> โดนยิงตายห่าไปละ เมื่อกี้มีคนยิงกันตรงนี้ไงหลังกูก็มีไอ้เวเดย ปืนเดสแล้วกันมาปืนเดสนิ่งกว่าเนี่ยฮะ อย่างนิ่งอ่ะ ผมเริ่มจะเล่นปืนเดสไปละตอนเนี้ยไปฝึกซะนานนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีคนอยู่นี่ไง มี2ตัว รอเกิดรอเกิดฮะมาเอาหวัดดี sniper rifle ตายไปเลยยิงไก่ก็ได้นะฮะ ยิงคนเทพไม่ตายก็ยิงไก่ดีกว่า ไอ้นี่คนเทพไม่ตายว่ะแม่ง ถ้าเกิดเป็นปืนบูทอนนะมันตายแล้วนะฮะ มา หลังเข้าปะเนี่ยไม่ใช่นะเอ้ยคนนี้เพิ่งเกิด อะเพื่อน ตายแล้วไอ้เจ๊ก แล้วก็ตรงนี้ มีไหมมีไหมมีไหม ไม่มีฮะ แล้วก็ตรงนี้ล่ะไม่มี เฮ้ยเอาด้านล่าง โดนยิงตายไปแล้วฮะโอ้โห โดนตุ๋ยหลัง มารอเกิดฮะรอเกิดโหเกิดในน้ำเลยเฮ้ยเอาลั่นหัวเฉยเลยนะฮะดีดขึ้นหัว หลังเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ด้านบนมีคนแน่ๆตรงเนี้ย มีคนยิงกันตรงนู้นด้านหน้า หลังก็มี ผมมีทุกที่ทุกทางไอ้นี่ไง โอ้โหยิงไม่ตายอ่ะมันยิงทะลุได้ให้ปืนนั่นน่ะโรลลิ่งอ่ะ เฮ้ยไอคนนี้ crossbow แล้วไง crossbow มาดิเฮ้ยไอคนนี้อีกแล้ว นี่ไงตาย แล้วก็ในนี้มีคนฮะโอ้โหแม่งหลังตุ๋ย ผมแม่งตุ๋ยอ่ะ bye bye เพื่อนโอ้โหฆ่าตัวตายไม่ทันว่ะ แม่งอยู่กันในน้ำเต็มเลย <laughs> ไอตรงเนี้ยเต็มเลยเมื่อกี้เนี้ย หลังกูอีกแล้ว เอา โอ้ยยิงไม่โดน นี่ไงฮะตุ๋ยหลังตุ๋ยมาตุ๋ยกลับไม่โกงอ่ะเพื่อน ตรงนี้ไม่มีเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยจ้าเอ๋พอดีเลยฮะ โอเคได้ด้วยโอ้ยเกือบตาย ฆ่าตัวตายไม่ทันนะฮะ กะจะเกรียนซะหน่อยเฮ้ยคนนี้นี่ไงฆ่ามึงได้สักทีนะไอ้คนเนี้ย โอ้ฆ่ายากมากคนเทพนะฮะ เอาโดนระเบิดให้สับปืนทำไม กูโดนเลยระเบิดนะฮะไอ้คนนี้แม่งอีกแหละไอ้คนนี้อีกแหละ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เรียบร้อยมีคนมาปะเนี่ย เหมือนจะมีคนมาเฮ้ยนี่ไงแป๊บๆโอ้โหไม่ยิงไม่โดนว่ะ เกิดตรงนี้นะ เอาหวัดดีกูยิงคนกากก็ได้ยิงไก่ก็ได้ เฮ้ยหลังหลังหลัง ไอ้นี่แก <laughs> ไอ้เจ๊กอีกแล้วนะฮะตายไปเลยไปไปไป let's go เฮ้ยหลังเข้าไอ้คนอีกแล้ว กูเกิดใหม่รัวๆเอาดิมา ตรงนี้ โดนไอ้เจ๊กอีกแล้วนะฮะอยู่ไหนฟะเนี่ยอยู่นี่ปะเนี่ย หวัดดีหวัดดีหวัดดีนายไม่มีว่ะเดี๋ยวก็เกิดด้านหลังแน่ๆเลยว่ะผมว่า เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้า ไอ้นี่ปะเนี่ยไม่ใช่ดีกว่าไอ้นี่ปืนโรลลิ่ง โอ้โหไม่ตายว่ะเอาเฮ้ยมีคนมามีคนมาเอ้าโอ้โดนล้าน่ะเอาเรียบร้อยฮะจบเกม ได้มา17 kill ในตานี้ถือว่าเยอะอยู่1 kill จากเกมที่แล้วนะฮะ <laughs> แม่งแบบมั่วตัวโคตรมั่วเลยอะ มาต่ออีกแล้วกันแมปเดิมเลยห้องเดิมนะฮะ จัดไป มาปืนบูทอกันผมไม่ไหวแล้วฮะด้านหน้ามีคนอยู่ ผมแม่งไม่โดนว่ะ ตายแล้วฮะผมไม่มีเกาะไง โอเคนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยมาล้างแค้นแล้วกันนะเพื่อน ตรงนี้ มีคนปะเนี่ยไม่ใช่หลังมา นี่ไงไอคนเดิมโอ้ไม่ชอบแอบว่ะ แอบอะเพื่อน นี่ไง reloading ตายไปเลยโอ้โหด้านหน้าไอ้นี่อีกอะ ไอ้คนเดิมอีกแกไอ้ภาษาจีนไอ้เจ๊กเนี่ยเฮ้ยขอแล้วขอเพื่อนได้หมดตรงนี้ได้หมด ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยบัดดี้บัดดี้นายบัดดี้นายลั่นหัว หลังเกิดปะเนี่ย เหมือนจะมีคนมานี่ไงไอ้นี่แกไอ้นี่อีกแล้วฮะ PT ซอว่ะ เฮ้ย PT บูทอนะฮะ PT ซออะไรเล่าพูดผิด ตรงนี้เคลียร์ด้านล่าง ไม่มีฮะ เฮ้ยด้านบนมี มันวาร์ปลงมาล่างเลย เรามาแก้แค้นแล้วเพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหน ด้านบนหรือเปล่าตรงเนี้ย นี่ไงไอคนนี้ดีกว่า โดนอีกแล้ว มันต้องแลกกันไง อ้าวหวัดดีหวัดดีนายตายไปเลยเพื่อนแก้แค้น มาเป้ามาเป้าปาระเบิดไปแล้ว ไม่มีใครมาเลย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงหวัดดีฮะหวัดดีนายตายไปเลย แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนจะมีคนด้านหน้าตรงนู้นไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหมันเพิ่งเกิดนี่หว่าไอคนนี้เพิ่งเกิด แล้วนายนี่ลั่นหัวไป เหมือนจะมีคนมานะตรงเนี้ย ใน crossbow อ่ะมีคนใช้ crossbow เอ้ยนี่ไง crossbow นะฮะ ปึ๊บยิงยิงยิงมันยิงโดดได้ไงวะเนี่ย ให้ตายเถอะ นี่ตายไปแล้วฮะหลอยแล้วกันไอ้ภาษาจีน แล้วก็ตรงนี้มีคนวิ่งไปหนึ่งคนโอ้ยสองคนนี่หว่าโอเคฮะ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยใครยิงโอ้โหด้านหน้า เอาเกิดตรงนี้ซะด้วยเจ๋งไปเลยอยู่ไหนเนี่ยนี่ลั่นหัวให้หลังเข้าอีกแล้วใครมันตุยหลัง เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไอเวนนี่อยู่นี่ เฮ้ย crossbow crossbow มาดิมาดิไม่ได้แดกหรอกนายอะ แล้วก็ตรงนี้ฮะมีคนเพิ่งเกิด ขอละกันลั่นหัวอีกแล้ว เฮ้ยหลังอีกแล้วหลังเข้า มาดีมานี่ไง crossbow โอ้โหไอคนนี้อีกแล้วไอปืน silver นะฮะ เดี๋ยวกันนะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไอคนนี้ไอคนนี้ไอคนนี้เรียบร้อยหลังเข้า โคตรแรงอะปืน PT บูท่อแรงมากนะฮะ ปืนมันดีไงพวกบูท่อดีมากฮะ เฮ้ย มีคนยิงหลังเอาเรียบร้อย <laughs> จบเกมนะก็ชนะไปในเกมนี้นะฮะถือว่าโคตรมันนะ <laughs> มันมากนะฮะ มาดูสกอร์กันดีกว่านะ ว่าใครสกอร์เท่าไหร่นะฮะ ก็สกอร์ก็ประมาณนี้นะฮะโอ้โหไอ้นั่นภาษาจีนเลเวลตั้ง100กว่านี่หว่าถึงว่าทำไมมันโหดจังเลยฮะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมก็ชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย